โอ้ยไปพี่น้องจ๋า เราก็จะไป ไปอบรมกันก่อน เอาน้องออกก่อนมันหนัก เขาจะใส่ของกิน <coughs> เมื่อวานนี้ไปแค่รายงานโต เมื่อนี้ไปอบรมเนาะต่อไปก็จะอบรมทุกวันอังคารนะคะ ตอนเช้าก็จะไปประมาณนี้แหละแปดเก้าโมง จริงๆก็เข้าห้องสิบโมงแหละเราก็ไปเผื่อเหลือเผื่อขาด เพื่อไปนั่งกินกาแฟคุยหน้าคุยหลังกับหมู่เนาะ เอาน้องไว้ก่อน อืม อืม เอาของไปกินหน่อย โซดา โซดารุ่นใหม่ กับขนมนิดหน่อย ขนมเอียงอะโร เอาบัตรไปหรือยัง โอเค จบ ของหลายหลายเลยพี่น้อง ของอะเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาของไปฝาก เอาของไปฝากหัวหน้าก่อน ทุกก่อนจะเอาอะไรไปฝาก หาขนมไปฝากหัวหน้า นี่มาจากเวียดนามเหรอ นี่มาจากไทย น้ำนุยน้ำนุย เวียดนาม ไม่เอากาแฟให้ดีกว่า อันนี้ไว้กินเอง เอากาแฟไปฝากหัวหน้า กาแฟมะพร้าว โอ้แดดออกแล้วท่านผู้ชม ส่งสื่อ มาจากเมืองไทย จอยหรือหลวม จอยลงหรือจังไดพี่น้องมันคือหลวมแห้งแท้ ไปเข้า ไปลุยกับอากาศวันนี้ ไม่ร้อนไม่หนาวอีกแล้วแหละ ผู้ปกครองคอยง่ายเงิบพาได้ตื่น ตื่นมาปลุกเมีย ตื่นได้แล้วอาบน้ำก็เธอสิบท่านมาใส่ นางก็ไปง่ายเงิบ ก็จะไปแล้ว ฉันค่อยล็อกประตูให้ก็ได้ ยังไงนี่ เสือดึงจะไปเอาออกนะ ไร โอ้อากาศดี กุญแจดอกเดียวเปิดได้ทุกประตูพี่น้อง เปิดได้ ทุกประตูเลย โอ้ยแม่มึง หนาวอยู่เด้ยามเช้าแต่บ่เอาเสื้อไปขี้ข้านเป็นพละขากลับแต่มื้อวานก็ยังกลับมาก็ยัง เหือแตกอยู่เนาะ ออกมา น้องดำของแบ ลืมเปิดกุญแจมีแต่สิไปอย่างเดียวเลย ไปแบบนี้ โอ้หนาวพี่น้อง หนาวเว้ย ทำเป็นเล่นไปน้อยมันหนาวอยู่นะนี่ เย็นจ่อยๆเลย แต่ว่ายามเว้นมันก็ร้อนนะนะเลยบ่เอาเสื้อกันหนาว มีเวลาตั้งชั่วโมงหนึ่งนะแต่รีบออกมาก่อนเฉยๆ ต่อไปทุกวันอังคารก็พบหัวหน้ายามมื้อเช้าก่อนหลังจากพบหัวหน้าเสร็จก็รอเวลาเข้าห้องเรียนแม่น้อยก็จะเสร็จภารกิจประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ โอ้โหหนาวพี่น้องหนาวจริง นี่ดูจักรยานสิเขาก็ลักมาทิ้งไว้จังสี่เห็นบ่ เขาลักเขาบ่เอาเด้เขาลักเอามาทิ้งไว้ซื่อๆ เอ้ย อาทิตย์หนึ่งแม่น้อยก็สิไปอบรมเทื่อหนึ่ง ประมาณสองสามชั่วโมง นับจากออกจากบ้านเนาะ จนกลับบ้านก็สิประมาณนี้บ่มากมาย โอ้ยหนาว จักองศาวะ เขาใส่ผ้าเสื้อกันหนาว ฉันบ่ใส่ฉันใส่ตุ๋ย เขาคือเก่งแท้ มื้อเช้านี้ ตื่นขึ้นมาก่อนไปอาบน้ำก็ได้ตอบคำถาม YouTube ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่า YouTube ให้กรอกระบบการเสียภาษี กดยังได้ลูก ตันบางนี่ก็ขี้ผ้าหยาโลด ถ้าใครไม่กรอกก็ จะบ่ได้เงินนะจ๊ะ มันเป็นการกรอกภาษีประจำปีจ้ะ กรอกแล้วเรียบร้อยส่งเอกสารเรียบร้อยสำหรับเงิน YouTube เนาะ สำหรับรายได้ของเงินเดือนประจำที่ประเทศสวีเดนก็นี่ไงคะกำลังไปอยู่นี่ค่ะ กำลังไปอยู่นี่แหละค่ะก็เลยสบายใจแล้วนะคะ YouTube ก็กรอกแล้ว ส่งเอกสารแล้วเรียบร้อยได้รับการยืนยันว่าส่งแล้วเรียบร้อยเอกสารได้รับการอนุมัติแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เดือนหน้าเราก็จะได้รับเงินเดือนตกเบิกที่เราไม่อยู่ เนาะ เดือนหน้าที่ยี่สิบห้าเราก็ได้รับเงินเดือน แต่รถทำไมมันเยอะจังแล้วเราต้องรอให้เขาไปก่อนพี่น้อง รถซ้ายไปก่อนรถข้างหลังไปก่อนจังสิตอดนะจ๊ะ โอ้ยที่จริงจักรยานเข้าไปก่อนก็ได้แต่ว่า ให้เขาไปก่อน บ่ได้ฟราวนะจ๊ะ มองนี่เนี่ยว่าแล้วจะเทื่อสองปีนะ ซ่อมอยู่นี่แหละสองปีแล้วไม่เสร็จสักที ไปไหมอีกคันสุดท้ายเนี่ยฉันจะได้ไปนำเนี่ย เธอจะมาสลอทำไม ขึ้นเกาะก่อน ชุบ ไปบ้าน อากาศ ซ้ำนี่นี่หนาวอยู่เด้อแต่ว่าหากเป็นอากาศดีบริสุทธิ์เด้พี่น้องเอ้ยยามเช้าจั่งซี้ ดีบริสุทธิ์ตราว โอ้ย อ้าว ห้ามึงห้ามึง ห้ามึงล็อกกูตรงนี้อีกแล้ว กูละเซ็งเลย ดูชีวิตฉันสิทำไมมันสับสนแบบนี้ ห้ามึง สองมองนะเด้อกูสิบ่ฮอดไสดอก พัตยกจักรยานก็อ้อมเกาะอยู่นี่แหละ อ้าว มึงก็ล็อกทางนั้นอีกกูก็ออกทางนี้ก็ได้วะ กูบอกไปแล้ว กูหมดอารมณ์แล้ว กูสิลัดตาแล้ว กูบ่ชนะยกรถละห้ามึง ตาย ไปกันเถอะเรา เข้าไปในซอยเถอะเรา ไม่งอมึงแล้วถนอกถนนนั่น กูไปก็ได้ว่าทางนั้นทางนั้นจะเป็นทางบขสพี่น้อง ทางสถานีรถ มาทางนี้สิมาเป็นมาทางสระว่ายน้ำ มางอก็ได้ มาสระว่ายน้ำก็ได้ โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย หนาวเด้สมหมามึงบ่หยิบเสื้อเด้ โอ้เห็นหมองนี้แล้วก็คือฮอดพี่น้องตึกนี่ ตอนไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดน้อยกินข้างล่างสิเป็นห้องซักผ้า ห้องซักผ้าอ่าเวลาเฮาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วมันสิมีนี่ห้องตากผ้าเสื้อผ้าของพนักงานเนาะ การทำงานกับโรงเรียนของเด็กก็ สนุกไปอีกแบบนึงเป็นประสบการณ์เนาะเฮาอยู่ เฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็บ่ได้ประสบการณ์แบบนี้เด้อันนี้ได้ประสบการณ์ในการได้เฮ็ดงานในโรงเรียนเด็กน้อย โรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมโรงเรียนอนุบาล เออก็ได้ประสบการณ์ที่ดีแต่ก็รู้ว่าโอ้เขาจัดอาหารไม่เหมือนกันจัดอาหารให้กินก็ไม่เหมือนกัน เวลาก็ต่างกัน มาอยู่นี่มันก็มีประสบการณ์หลายอย่างอยู่พี่น้อง ค่อยไม่เร่งรีบแล้วชีวิตค่อย slowly แล้วทุกวันนี้นะ ไม่รีบไม่ฟ้าว ใช้ชีวิต slowly slowly แหละ ได้เท่าไหร่ก็เอาทุกวันนี้นะคะ มีห้าบาท ก็เอาห้าบาทมีสิบบาทก็เอาสิบบาทไม่ฟ้าวนะจ๊ะไม่ฟ้าวแล้ว เพราะว่าการวางแผนชีวิตน่ะ ไม่หน่อยวางแผนชีวิตรู้ไหม ตลอดนะ เท่าไหนถึงว่าจะพอเท่าไหนถึงคำว่ามากพอเนาะ คำว่ามากพอและคำว่าพอมันไม่มีนะคะ มันมีแต่คำว่าพอที่กำหนดขึ้นมาเองว่าเท่าไหนเท่าไหร่ยังไงใช่ไหม กูไปแล้วในเมือง พาวันนี้แหละ เพิ่นเวลาหลายนะเพิ่นก็เลยเลาะหน้าเลาะหลัง เวลาเพิ่นหลาย งอนงอนไป <laughs> ฉันบสนะยกจักรยาน ถามว่าทุกวันนี้มีเยอะพอไหมคำว่าเยอะคำว่าพอมันก็ไม่มีพอหรอกสำหรับคนทั่วไป แต่ไม่น้อยนะโอเคโอเคแล้วนะคะเมืองไทยก็มีที่ฝังรักฝังรากฝังหัวถ้าอยากไปนอนเมืองไทยปีหนึ่งปีหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนก็ไปนอนคอนโดเก่าๆห่างๆห้องเฮาแต่บ่เป็นหนี้ผู้ใด เนี่ยเขาก็ซื้อไว้หมดแล้วเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้ามันพังเราก็ซื้อใหม่ มันออกใหม่เยอะแยะเราไม่ได้มาย เรามายตรงเรามีห้องของเราแล้วก็โอเค ส่วนที่นี่เราไม่มีอะไรเลยเราก็ไม่ซีเรียส เพราะเราก็ไม่ต้องจ่ายเราไม่ต้องมาวุ่นวายกับภาษีเราไม่ต้องมาวุ่นวายกับค่าใช้จ่ายอื่นๆตรงนี้เรามีอะไรบ้างตรงนี้ก็มีเงินเก็บ ก็มีทองเก็บนิดหน่อย แล้วก็มีสวัสดิการกินก็เพียงพอแล้วค่ะถ้าว่ามีพ่อใหญ่ก็อยู่นี่ ก็อยู่นี่ก็ พอได้เลี้ยงตัวเองได้อยู่จ้า ก็เลยแบบว่าตัวคนเดียวแล้วไม่ได้ซีเรียสแล้วนะคะ ไม่จะแบบไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเผื่อใคร ไม่ต้องแบบว่าอุ้ยก็ต้องเก็บให้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเดี๋ยวเป็นหาตายหามาเดี๋ยวโทรมาบอกว่าป่วยนู่นนี่บ่มีแล้วค่ะทุกวันนี้ก็สบายสบายชิวๆแล้วนะจ๊ะ ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเร่งร้อนเร่งรีบ เพราะว่าภาระลูกหลานภาระหลานก็บ่ได้เลี้ยงเขาค่ะเขาหากินเองกันได้ ไปเขายังพาหน้าไปเลี้ยงเสยอยู่ หลานไม่น้อยนะไม่ต้องไปนั่งเลี้ยงเขานะ สบายสบาย อุ้ยเอาร่มมาติดจะขอร่มสักอันได้ไหมกันฝนนั่นเห็นร่มไหมพี่น้อง <laughs> บรรยากาศยามเช้าห้างยังบ่เปิดเด้พี่น้องห้างเปิดสิบโมง นี่ให้ดูมหกรรมรถร่มก่อนความสวยงามระหว่างกลางเมืองดูสิมหกรรมร่มเนาะ เข้ามายามเช้า ห้างกาแฟกันยังบ่เปิดเห็นบ่ นี่แหละค่ะในเมือง ทะเลล่ม ติดแล้วขอหน่อยเด้อ <laughs> ขอแน่ โอ้ร้านเพชรก็ยังไม่เปิดเลยไม่น้อยซื้อเพชรไม่น้อยมักซื้อร้านนี้ค่ะ มันก็มีร้านเดียวแหละในเมือง แต่มันก็มีของร้านร้านแขกขายเพชรก็มีอยู่สองร้านอยู่นี่นี่อยู่ร้านนี้ร้านหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงข้างไปขึ้นรถเมล์นั่น ร้านหนึ่ง เราจะต้องจอดรถแล้วใส่กุญแจ เดี๋ยวน้องเฮียนเราหายนะฮะ โอ้ วันนี้สบายสบายเลย เหมือนเป็นเด็กอันเหมือนเป็นผู้อบรมดีเด่นแห่งประเทศไทยเลยนี่มาก่อนชาวบ้านเขานี่ <laughs> ผมเป็นเหมือนนักอบรมดีเด่นเลยนะนี่ มาก่อนบ้านก่อนเมือง เห็นไหมบรรยากาศตอนเช้ามันก็จะประมาณนี้นะพี่น้องล็อกรถก่อน นี่ กุญแจกุญแจ โอ้ยน้ำโมกเฮีย กูละเบื่อกุญแจรถตัวนี้แห้งนี่ ยับมาใส่ให้มันถือ กับมองล็อกปึ๊บ ของปึ๊บ เรียบร้อยค่ะไปกันจ้า ขยะไปทิ้งโก้ เพราะวันนั้นฉีกขนมให้นกแล้วเอาขยะมาด้วย